เลขปิงปองลูกแรกครับ สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้บ่าวหน่องอยู่ศาลแม่ฮันนี่ครับงวดที่แล้วบ่าวหน่องบ่ได้มาขอแม่เนาะครับเนาะแต่บ่าวหน่องเอาเลขธูปตัวเก่าแล้วก็เลขปิงปองตัวเก่าของงวดที่แล้วเนาะหลายคนก็ถูกครับสองแปดหลายคนก็ถูกสองแปดเนาะมามื้อนี้มาลุ้นนำกันครับว่าเลขธูปสิเป็นตัวใดเลขปิงปองสิเป็นตัวใดงวดวันที่หนึ่งกันยาหกเจ็ดก่อนจะไปเบิ่งเลขธูปบ่าวหน่องพันได้จุดธูปได้ก่อนจะไปเบิ่งเลขธูปเดี๋ยวบ่าวหน่องสิจับลูกปิงปองครับสองลูกครับขอเป็นเลขลางหรือขอเป็นเลขบนก็ได้แต่ว่างวดที่แล้วออกเลขลางเลยเลขปิงปองสองแปดนะครับเนาะเดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับว่ามื้อนี้เลขปิงปองจะเป็นตัวใดงวดวันที่หนึ่งกันยาหกเจ็ดครับแม่ครับบ่าวหน่องสิจับลูกปิงปองสองลูกเด้อแม่ขอให้ออกเลขลางตรงๆคืองวดวังหันเด้อแม่เด้อสองแปดสองแปดงวดที่แล้วสาธุสาธุเดี๋ยวมาลุ้นครับว่ามื้อนี้เลขถูกจะเป็นตัวใดเนาะเอ้ยเลขปิงปองเลขถูกวันในจุดจับเลขปิงปองกันเลขปิงปองลูกแรกครับหมายเลขเก้าครับเลขปิงปองลูกแรกหมายเลขเก้าหมายเลขเก้างวดนี้เลขติดเก่าดังครับดังถูกโตเลยดังตั้งแต่ศูนย์ตั้งแต่เก้าศูนย์ฮอดเก้าเก้าดังแห้งเดี๋ยวมาลุ้นลูกที่สองครับถ้าเป็นเลขเก้าเนาะถ้าเลขติดเก้าน้องลาน้องลาก็สิติดเจ็ดเจ็ดเก้าแปดเก้าเนาะแล้วก็เลขที่น้องลามักแล้วก็คือเก้าเจ็ดเก้าเก้าจังสี่เก้าสองเก้าศูนย์จังสี่เดี๋ยวมาลุ้นกันครับหมายเลขสองครับเก้าสองเก้าสองบ่แน่ครับงวดนี้อาจสิขึ้นบนก็ได้หรืออาจสิจังไดก็ได้แต่ว่าบ่าวหนองขอเลขล่างแน่งวดวันก็ขอเลขล่างเนาะสองแปดสองแปดเลขล่างแม่ครับเก้าสองนะแม่เด้อสาธุสาธุเดี๋ยวไปจุดธูปแล้วก็ไปลุ้นเลขธูปเหมือนกันครับว่ามื้อนี้เลขธูปสิเป็นใดงวดวันที่หนึ่งกันยาหกเจ็ดเลขปิงปองเก้าสองครับผม เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับ ว่ามื้อนี้เลขธูปจะเป็นตัวใดเนาะ เลขปิงปองเก้าสองครับ เก้าสอง เอาตรงๆนะแม่เด้องวดนี้ เลขล่างออกไปแล้ว ก็ให้มาอีก ให้ลูกให้ลูกหลานเด็ดถือทั้งเลขบนเลขล่างถือทั้งสามตัวบนแล้วก็สองตัวล่าง สองตัวบนนะแม่เด้องวดนี้ หลายคนมันก็ถามหาว่ามื้อใดบ่าวหนองสิมา มาล่ะครับ แม่ครับ เลขธูปที่บ่าวหนองจุดขอ แม่ในมือนี้ ตัวเลขสิเป็นตัวใดขอให้มาในสามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งกันยาหกเจ็ดเด้อแม่เด้อสาธุสาธุผู้ใดเข้ามาเบิ่งช่องบ่าวหนองก็ให้ได้รับโชคไปนำกันสุผู้สุคนครับสาธุ นี่ครับ เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปเหมือนกันครับว่ามื้อนี้เลขธูปจะเป็นตัวใดงวดที่หนึ่งกันยา เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูป เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปตัวแรกนะครับผม เลขธูปตัวแรกแม่ฮันนี่งวดวันที่หนึ่งกันยาหกเจ็ดนะครับเลขธูปตัวแรกหมายเลขศูนย์ครับผม หมายเลขศูนย์ครับเลขปิงปองบ่าวหนองจับได้เก้าสอง เก้าสองครับ แม่เอ้ยอย่าให้ถือเลขอันเขาเด้อแม่เด้อ อย่าถือเลขอันเขาเด้อแม่ แต่คัน เลขติดเก่ามานี่อันแน่นอน เลขติดเก่ามาอันแน่นอน แต่ก็บ่เป็นอย่างเนาะ อันบ่อันลูกหลานก็ซื้อคือเก่าละแม่เพราะว่าเป็นเลขแม่ฮันนี่ครับผม งวดนี้ ผู้ใดซื้อเลขแม่ฮันนี่ไว้ก็ให้ได้รับโชคไปนำกัน ซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็ขอให้มีรางวัลสามตัวท้ายสองตัวท้ายหรือรางวัลที่สองรางวัลที่หนึ่งสองสามสี่ห้าก็ว่ากันไป ขอแต่ว่าให้ลูกหลานได้มีโชคนะแม่เด้อสาธุสาธุศรัทธามีบารมีเกิดครับผมบ่าวหนองหาตัวเลขมาฝากทุกคนก็อยากให้ทุกคนได้รับโชคก็เลยมาขอพึ่งบุญบารมีแม่ฮันนี่เนาะครับเนาะเลขธูป ตัวแรกหมายเลขศูนย์เลขปิงปองบ่าวหนองจับได้เก้าสอง เก้าสองครับผมเดี๋ยวไปลุ้นเลขธูปตัวที่สองตัวที่สามครับ คิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนาแม่ฮันนี่ เมตตาลูกหลานเสมอครับผมสาธุสาธุเบิ่งเลขธูปตัวที่สองครับผม เลขธูปตัวที่สอง หมายเลข สามครับผม ศูนย์สามครับ ศูนย์สาม ถ้าเลขศูนย์สาม บ่แน่เลยเนาะครับเนาะ ศูนย์สาม ใกล้เคียงกับเลขนายกเด้เนาะเลขนายกคนใหม่เพิ่นสามหนึ่ง เลขแม่ศูนย์สามครับถ้าตัวถ้าตัวที่สาม เป็นเลขหนึ่งเป็นศูนย์สามหนึ่งนี่ ดังระเบิดระเบิดเลยได้เลขเลขชุดนี้ บ่าวหน่องเห็นคนเว้าเลขศูนย์สามหนึ่งนี่หลายแห่งแต่ก็บ่แน่ได้อาจจะเป็นศูนย์สามหก ศูนย์สามเก้าก็ได้ แต่ใดก็ ให้ออกจากเลข อันเด้อแม่เด้อแล้วก็ให้ลูกหลานได้มีโชค ผู้ใดเข้ามาเบิ่งช่องบ่าวหน่องกดไลค์กดแชร์เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นก็ให้ได้มีโชคไปนำกันสุผู้สุคนเพิ่นบ่ว่าสิเป็นเลขธูปหรือสิเป็นเลขปิงปอง ว่าแต่เพิ่นซื้อขอให้เพิ่นมีได้ได้รางวัลสุผู้สุคนนะแม่เนาะเลขปิงปองบ่าวหน่องจุดได้สามเอ้ย สอง โอ้ยเก้าสองเออเก้าสองครับผมเลขเลขธูปสาม ศูนย์สาม แต่จะเป็นศูนย์สามอย่างเดี๋ยวไปลุ้นกันครับสาธุสาธุขอบุญบารมีแม่ฮันนี่ปกปักรักษา มอบโชคให้ลูกหลานสุผู้สุคนสาธุสาธุเดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปตัวที่สามครับไปลุ้นตัวเลขตัวที่สามครับงวดวันที่หนึ่งกันยาหกเจ็ดครับผม โอ้ โอ้เลขงามเลขงาม แต่ก็อย่าประมาทเด้ อย่าประมาท สาม สามหนึ่ง มันดังครับ สามหนึ่งเลขมันดัง กับบ่แน่ได้ครับ อิหยังก็เกิดขึ้นได้เบิดเด้แม่นวะนะ อย่างไรก็รอลุ้นกันครับผมเดี๋ยวถูกเบิดเด้อบ่าวหน่องจังสิสรุปเลขปิงปองบ่าวหน่องจับได้เก้าสองนะครับเด้อเก้าสองก็ค่อนข้างเลขจะดัง หลายคนก็ให้เลขตัวนี้มานะครับเนาะหลายคนก็ให้เลขตัวนี้มาตรงกันกับพี่สาวที่เพิ่น ให้มาคือกัน เก้าสอง เก้าสาม เก้าเจ็ดนี่สิ เก้าหกนี่สิเก้าแปด เลขค่อนข้างจะดังนะครับเนาะแต่ก็บ่เป็นหยังครับ ดังก็ ซื้อ อันก็ซื้อเพราะว่ามันก็ออกแต่เลขอันนั่นแหละทุกงวดทุกงวดมานี่เลขใดมันบ่อันเพราะว่างวดที่แล้วมันออกสองแปดงวดนี้ออกอาจจะออกสองเก้าหรือเก้าสองก็ได้ นะครับเนาะเป็นไปได้เบิดทุกสิ่งทุกอย่างครับผม นะ เลขธูปตัวที่สามหมายเลขเจ็ดครับผม สามศูนย์เจ็ดหรือสามศูนย์หนึ่งก็ได้ สามศูนย์เจ็ดหรือสามศูนย์หนึ่งก็ได้เลขปิงปองเก้าสอง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งช่องบ่าวนองก็ให้ได้รับโชคไปนำกันคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคนขอบุญบารมีแม่ฮันนี่มอบโชคให้ลูกหลาน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาเด้อแม่เด้อให้ได้จับเงินหมื่นให้ได้จับเงินแสนไปนำกันเด้อแม่เด้อให้ลูกหลานได้มีกินมีใส่สาธุสาธุก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับงวดวันที่หนึ่งกันยาหกเจ็ดสวัสดีครับ แม่ครับ มื้อนี้ผมบ่าวหนอง มาขอโชคต่องวดกับแม่เด้องวดวันที่หนึ่งกันยาหกเจ็ดแม่ งวดที่แล้วบ่าวหนองบ่ได้มาขอบ่าวหนองให้ เอฟ ซี เพิ่นตามเลขเก่าแม่ สองแปด เลขปิงปอง ก็ถือกันหลายคนครับแต่ว่า คนอันได้บ่หลายมันเป็นเลขอันแม่งวดนี้อย่าให้เป็นเลขอันนะแม่เด้อสาธุสาธุ บ่ว่าเลขธูปบ่ว่าเลขปิงปองนะแม่เด้ออย่าให้เป็นเลขอันนะแม่ แต่ถือเลขอันแล้วมัน บ่ได้เงินตัว